7 อันดับแมวเกย์ 1. แมวโคตรเกย์แมวตัวนี้ออกหากินตอนเที่ยงคืนโจ๊ะโจ๊ะเพื่อไปตุ๋ยด่าคน ระวังตัวให้ดีหากเจอแมวเกย์ตัวนี้ 2. แมวเอเลี่ยนเกย์จะออกหากินตอนตี 2ของทุกวัน ชอบขี่ยานอวกาศวนไปวนมาแถวรัฐสภา และชอบหากินตับเด็กโจโจะหวานเจี๊ยบ ระวังตูดไว้ให้ดี 3. แมวเกย์แมวเกย์ตัวนี้ก็เหมือนแมวเกย์ตัวที่หนึ่งก็แค่หน้ามันเปลี่ยนไปเพราะเอฟเฟกต์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ 4. แมวเกย์จมูกโต แมวเกย์ตัวนี้สามารถดมกลิ่นกางเกงในของคุณที่ยังไม่ซักเมื่อ 3 วันที่แล้ว แล้วหาตัวคุณเจอได้อย่างง่ายดายโปรดระวังให้คุณซักผ้าทุกวันอาทิตย์ แล้วคุณจะรอดจากแมวเกย์ตัวนี้ 5. แมวซูเปอร์เอเลี่ยนเกย์แมวซูเปอร์เอเลี่ยนจะไม่ขี่ยานอวกาศ แต่มันจะขี่รถ10 ล้อเพื่อไล่กำจัดเด็กแว้นพวกเกย์ๆทั้งหลาย ตอนเที่ยงคืน โปรดระวังเมื่อคุณออกไปเซเว่นแล้วไปซื้ออาหาร เพราะแมวเกย์ตัวนี้มันโหดมาก เซ็กโหด 6. แมวอึ้งเกย์แมวตัวนี้จะอึ้งกับแมวเกย์ทั้งหลายที่ผ่านมาโดยที่มันจะไม่เซ็กตูดคุณ แต่มันจะไปเซ็กตูดพ่อคุณ 7. แมวเกย์แมวตัวนี้จะอยู่แทบทุกบ้าน โดยที่คนเกย์ๆจะเลี้ยงกันเพราะมันเป็นแมวเกย์จบไปแล้วก็อย่าลืมเป็นเกย์
อุ้ยไอ้อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ไอ้อุ้ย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 